สวัสดีครับผมนายเกษมสุขปตาขยังครับ
สวัสดีครับ
รหัส 3 ตัวท้าย 125 ครับ
เอกชัยเจิมแล141ครับ
อันนี้นะครับพวกเราสองคนจะมาสาธิตการอัปโหลดคลิปวิดีโอลง YouTube นะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการอัปโหลด เราต้องไปดูข้อคำนึงข้อแรกก่อนนะครับ ไปเลยครับ
ครับสำหรับการที่จะอัพวิดีโอลง YouTube ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมี Account ของ YouTube ก่อนนะครับ สำหรับผู้ที่มี Account แล้วนะครับ ก็จะสามารถใส่ Account และใส่รหัสล็อกอินเข้าไปได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มี Account YouTube เป็นของตัวเองนะครับ ก็จะทำการ ลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ โดยทำขั้นตอนตามนี้นะครับ ชื่อสกุล จากนั้นให้ใส่ที่อยู่อีเมลนะครับ ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เขา เสร็จสิ้น เสร็จแล้วครับสำหรับการสมัคร Account YouTube นะครับ ครับสำหรับผู้ที่มีบัญชีของ YouTube อยู่แล้วนะครับ ท่านก็จะสามารถ เข้าบัญชีได้นะครับ โดยการใส่ password และอีเมลนะครับ หลังจากที่ ทำการเข้ารหัสแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้า Channel ของท่านเองนะครับ
ต่อไปนะครับในส่วนที่2นะครับสำหรับท่านที่มีบัญชีเข้าใช้ YouTube แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาบัญชี ของแต่ละท่านนะครับที่เข้ามา บัญชีนี้จะเป็นบัญชีของผมเองนะครับ ที่จะนำมาสาธิตในการ เป็นช่องทางในการอัปโหลดลง YouTube นะครับ เดี๋ยว เรามาดูที่ มุมขวานี่นะฮะจะเป็นส่วนของบัญชีของเรานะฮะอันนี้เป็นรูปโปรไฟล์ เราสามารถปรับแต่งได้ ให้เรามาที่ปุ่มอัปโหลดนะฮะ เราจะทำการอัปโหลดคลิปลง YouTube กัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การอัปโหลดก็ขึ้นอยู่กับ ความแรงของเน็ตของแต่ละท่านนะครับ ซึ่งของเราวันนี้ก็ เน็ต พอใช้งานได้นะฮะ นี่จะเป็นหน้าของการอัปโหลด เราสามารถลากไฟล์มาวางในพื้นที่ที่จะอัปโหลดตรงนี้นะฮะหรือจะคลิกเข้าไปเลยนะ นี่นะฮะคลิกเข้าไปเราก็สามารถที่จะเลือกไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเรานะฮะ ซึ่งผมก็ได้จะเก็บไฟล์ไปแล้ว ท่านก็หาไฟล์ที่ ท่านจะเก็บไว้ในเครื่องของท่านเองนะครับ จะอัปโหลดคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ Open มาเลย จะมาอยู่หน้าตานี้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าของส่วนการอัปโหลด อันนี้ก็จะเป็น สถานะการอัปโหลดนะครับ มันก็จะอัปโหลดไปเรื่อยๆ ขณะที่เรารอ เราก็ ทำการกรอกประวัติหรือข้อมูลเกี่ยวกับวิดีโอของเราไปนะครับ ส่วนชื่อวิดีโอนี้ผมจะ ตั้งเป็น ชื่อตามวิดีโอของผม ส่วนของท่านก็ตั้งตามวิดีโอของท่าน นี่จะเป็น ลำบายสีนะครับ ลำ บายสี ลำบายสีสู่ขวัญนะครับ อันนี้เป็นการ ช่องคำอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับเนื้อหาของวิดีโอของเรา สำหรับบางท่านจะไม่อธิบายก็ได้นะครับ อันนี้ผม อธิบายสักนิดแล้วกัน ก็เขียนไปว่าลำบายสีนี่แหละ เอาแค่นี้แหละ ลำบายสี อันนี้เป็นส่วนของ แท็กนะฮะ เช่นว่าเรา จะให้วิดีโอของเราเนี่ยไปขึ้นแสดง ใน ส่วนของ ตัวเลือก ในตัวเลือกหนึ่งในแต่ละหน้าวิดีโอที่เรารับชมผ่าน YouTube นะครับ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่ด้านข้าง อันนี้ผมจะลองใส่ไปนะครับ เช่นลำบายสี มันจะไปขึ้นใกล้ๆวิดีโอของ ผู้อื่นที่อัพลงที่เกี่ยวกับการรำบายสีเหมือนกัน เมื่อใส่ไปปุ๊บกด Enter ไป มันจะเป็นหนึ่งตัวเลือกนะฮะ หรืออีกอันนึงเราจะ ใส่แบบว่า นางรำอย่างเงี้ยครับ ก็จะไปขึ้นเกี่ยวกับวิดีโอของนางรำที่คนอื่นเขาลงนะครับ อย่างนี้นะฮะ เราก็สามารถใส่ได้เยอะพอสมควร อันนี้ก็ภาพขนาดย่อ ของวิดีโอก็เป็นภาพเนี่ยภาพหลักที่จะมาขึ้น เป็นภาพหน้าหลักในวิดีโอของท่านนะครับ อันนี้ต้องรอมันอัปโหลดเสร็จก่อนนะครับ ถึงจะสามารถ เลือกภาพเป็นภาพหน้าหลักได้ มันจะขึ้นมาให้เราเลือกเองนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของการแปล ภาษานะครับ ในส่วนของภาษาในการ ค้นหาอย่างเงี้ยอันนี้เรา ไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ตั้งค่าขั้นสูงนะครับ เกี่ยวกับการอนุญาตให้แสดงความคิดเห็น ผู้ที่สามารถดูและให้คะแนนวิดีโอนี้นะ ตั้งค่า เกี่ยวกับการเป็นสมาชิกการจำกัดอายุต่างๆนะครับ อันนี้คือมันเป็นวิดีโอเกี่ยวกับ การศึกษานะครับ เกี่ยวกับการรำบายสีที่ใช้ศึกษากันนะครับ อันนี้ก็ได้แล้ว 77% แล้ว อันนี้ส่วนตรงนี้นะครับ เป็น การตั้งค่าในส่วนของ วิดีโอของเราจะให้แสดง แบบไหน แบบสาธารณะผู้ใดสามารถเข้าดูได้หมดทุกคน หรือไม่แสดง เลย หรือจะเก็บไว้เฉพาะส่วนตัวของเรา เราสามารถดูได้เพียงคนเดียวนะฮะ อันนี้ก็เราจะทำเป็น สาธารณะนะฮะ อันนี้ก็เพิ่มข้อความในวิดีโอฮะว่าเราจะแชร์ผ่าน Google Plus หรือ Twitter อะไรต่างๆนะครับ นี่ก็ผ่าน Google Plus นะครับ หรือจะเพิ่มใน playlist ของเรานะครับ อันนี้ก็ทำการรอไปก่อนนะครับ เหลืออีก1นาทีครับ ด้านนี้จะเป็นสถานะการอัปโหลดฮะ วิดีโอของท่านจะเล่นที่นี้ฮะเป็นลิงก์ของวิดีโอ YouTube ของเรานะครับ ใกล้แล้วนะครับรออีกสักครู่ครับ เดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะขอ ตัดไปส่วนที่อัปโหลดนะครับเสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ครับนี่ก็ การอัปโหลดก็ เสร็จสิ้นนะครับแต่ว่าเราก็รอ ภาพขนาดย่อนะครับเรายังไม่เลือกภาพขนาดย่อของวิดีโอนะครับ ซึ่งถามจริงว่าถ้าเราไม่เลือก มันก็จะกำหนดภาพขนาดย่อให้เราเองโดยอัตโนมัติครับ แต่มันก็ บางภาพมันอาจไม่เหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเราจะขอตัดไปอีกนะครับข้ามไปอีก นี่นะครับ ภาพขนาดย่อก็ได้ขึ้นมาแล้วนะครับให้ท่านเลือกเอานะครับว่าจะตั้งเป็นเอารูปไหนเป็นภาพ แรกนะครับที่ใช้แสดงใน YouTube นะครับ ส่วนผมก็ขอเลือกเป็นภาพนี้นะครับ เน็ตช้านะครับเดี๋ยวเมื่อเราเลือกมันจะขึ้น รีวิวให้เราดูตรงนี้นะครับ เราก็เลือกนะครับว่าภาพไหนมัน ชัดมันไม่ชัดเป็นจังหวะภาพเบลอหรือเปล่า นี้เน็ตค่อนข้างที่จะช้านิดนึง นะเอาภาพนี้แหละ ครับเมื่อเราได้เลือกภาพย่อเสร็จปุ๊บนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการเผยแพร่เลยนะครับ นี่นะครับเมื่อเราเผยแพร่เสร็จก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ อันนี้จะเป็น ส่วนของการแชร์แล้วก็ ฝังหรือเกี่ยวกับอีเมลของท่านอันนี้จะเป็น ช่องทางนะครับในการรับชมนะครับให้เราลอง ก๊อปลิงก์นะครับตรงนี้นะครับ ไปวางดูนะครับว่า จะเห็นหรือเปล่า นะครับเทเข้าไปครับ นี่นะครับ วิดีโอที่ผม อัพลงนะครับ ให้ทุกท่านอยากจะชมก็ไปชมนะครับอันนี้กดไลค์ นะครับ แล้วเรากลับมาดูช่องทางของเรานะครับที่เราได้อัพวิดีโอไปแล้วมันก็จะมาแสดงใน ช่องของเรานะครับ เน็ตช้านะครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วย เราให้เรามาที่ช่องของฉันนะครับ เป็นช่อง Channel ของเรา เราก็จะเห็นวิดีโอนะครับที่เราได้อัปโหลดนะครับ ให้เรามาเลือกที่ ตรง จุดนี้นะครับวิดีโอนะครับนี่นะครับที่ได้อัปโหลดไปเรามาดูครับ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับที่เราได้อัปโหลดนะครับ1 นาทีที่ผ่านมา มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ นี่ฮะ อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ ขอจบนะครับ การ สาธิตการอัปโหลดนะครับวิดีโอลง YouTube